ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต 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 ภูเก็ตมาเที่ยวภูเก็ต
ยินดีต้อนรับสู่ศรีศุภลักษณ์ออคิดนะคะ ท่านผู้ชมได้แวะมาที่ศรีศุภลักษณ์ออคิดเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้ ดื่มน้ำมะม่วงหิมพานต์แคชชูวี่ที่อร่อยมากๆนะคะศรีศุภลักษณ์ออคิดมีผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์และน้ำมะม่วงหิมพานต์จำหน่ายอยู่มากมายเลยค่ะ วันนี้ก็มีน้ำมะม่วงหิมพานต์แคชชูวี่แล้วก็น้ำมะม่วงหิมพานต์เอเนจีซึ่งผลิตจากน้ำมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ที่ภูมิใจนำเสนอ ที่อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็คือ คุกกี้จากน้ำมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
พระจันทร์ดวงนั้นเล่า ไม่กี่เดือนเดือนคนรักเก่าที่เฝ้าพนมน
ซึ่งคุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่ มีกลิ่นหอม รสชาติที่แปลกอร่อยนะคะ พร้อมทั้ง มีส่วนผสมที่แตกต่างจากคุกกี้อื่นๆนะคะ สูตรที่ศรีศุภลักษณ์ออคิดได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ย เป็นสูตรที่ลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่ได้มาเยือนศรีศุภลักษณ์ออคิดแล้ว ทุกคนเอากลับไปทานแล้วบอกว่า อยากจะทานอีกนะคะ เพราะว่า จุดเด่นของคุกกี้แคชชูวี่นี้นะคะ ก็คือเขาได้ผสมน้ำแคชชูวี่แทนน้ำตาลค่ะ ที่เราต้องใช้แคชชูวี่แทนเนี่ย เพราะว่าปกติแล้วตัวคุกกี้ที่เราทานเยอะๆเรารู้สึกว่าเราจะ คอแห้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้แคชชูวี่เนี่ยคุณสมบัติของแคชชูวี่เนี่ยมีประโยชน์มากมายเหลือเกิน เป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะเลย ซึ่งเขาจะไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ย สดชื่นกระปรี้กระเปร่า พร้อมกับที่เราทานคุกกี้ทุกคำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะคอไม่แห้ง เพราะว่าเขาจะไปเปิดต่อมรับรสใต้ลิ้นกระพุ้งแก้มของเราออกมา ทำให้รสชาติของแคชชู แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็คุกกี้ที่มันหอมกรุ่นอยู่ในเตาอบใหม่ๆเนี่ยมันจะหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ทานอย่างคล่องคลอทีเดียวค่ะ แล้วเราทานกับแคชชูร้อนหรือแคชชูเย็นก็ยังให้รสชาติที่อร่อยมีความสุขได้ด้วยค่ะ ซึ่งในการผลิตนะคะ เราก็นำ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยค่ะ เอามาตีนะคะ มาคนผสมเข้าด้วยกันนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ทิ้งเขาไว้ประมาณสัก 5 นาที
ฟ้าพยองวันไหว ภูเก็ตจ้าโอหาราไว้ จากใจหรือเปล่า
แล้วเราก็เอา มานวดค่ะเอามานวดนะคะแล้วก็ใช้แม่พิมพ์ค่ะแม่พิมพ์เนี่ยค่ะเราจะเน้นเป็นรูปหัวใจนะคะรูปดอกไม้ รูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะซึ่งเราจะสื่อด้วยหัวใจก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามา แปะด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าเตาอบค่ะ
ต้องผิดหวังฉันดังกินน้ำตานี่แหละอาหารหัวใจ อาหารหัวใจ สาโท ฟ้าพยองวันไหว ภูเก็ตจ้าโอหาเราไว้จากใจหรือเปล่า
พอกลิ่นหอมหวนไปทั้งโรงงานแล้ว แล้วก็นำตัวนี้ค่ะมาแพคเกจจิ้งโดยใส่ในกล่องหัวใจนะคะซึ่งทำไมแคชชูวี่ต้องคุกกี้ต้องใส่ในกล่องหัวใจเพราะว่าศรีศุภลักษณ์ออคิดเนี่ยอยากจะให้สิ่งที่ดีกับท่านผู้ชมนะคะด้วยหัวใจนะคะและความจริงใจ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ลองมาลองลิ้มชิมรสของคุกกี้จากแคชชูวี่นะคะเพราะว่าได้เป็นของฝากที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเพื่อสุขภาพค่ะ ศรีศุภลักษณ์ออคิด มีเรื่องราวมากมายที่อยากให้ท่านผู้ชมได้มารับรู้เรื่องราวได้มาชิมมาดื่มมาใช้ความสุขในศรีศุภลักษณ์ออคิดนะคะ นอกจากคุกกี้แคชชูวี่แล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์จากเม็ดมะม่วงหิมพานต์หลายหลากรสชาติด้วยกันซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยที่อร่อยอร่อยนะคะและเป็นของฝากที่ดีได้ด้วยนะคะโดยที่ไม่เหมือนใครเลยก็มี เม็ดมะม่วงหิมพานต์รสชาติวาซาบิค่ะวาซาบิที่ไม่ร้อนแรงแต่อร่อยนะคะเพราะว่าจะเคลือบด้วยแป้งสาลีนะคะที่เป็นแป้งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและพร้อมกับยังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เคลือบกับบาร์บีคิวค่ะรสชาติบาร์บีคิวนะคะรสชาติต้มยำนะคะและมีรสชาติ หอมนะคะหอมรสชาติของสาหร่ายนะคะมีเยอะแยะด้วยกันทีเดียวที่ ท่านผู้ชมสามารถจะมาลองลิ้มชิมรสดูวันนี้ที่ศรีศุภลักษณ์ออคิดค่ะแล้วก็ที่ศรีบุรพาออคิดศรีบุรพาออคิดตั้งอยู่ที่ถนนขวางค่ะบ้านตีนเขานะคะอยู่กลางไปวัดฉลอง